สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโน้ตของพลอย Podcast ที่จะพาทุกคนดำดิ่งลงไปรู้จักกับโลกภายในของตัวเอง ตอนที่ เจ็ด episode ที่ สิบเจ็ด ENTP และ ENFP in the grip สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับซีรีส์ Type in the Grip วันนี้พลอยจะมาแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับ ENTP และ ENFP เมื่อตกอยู่ในการควบคุมของฟังก์ชันด้อยค่ะ โดยธรรมชาติแล้วเมื่อ Type ยังคงสมดุล ENTP และ ENFP มักโฟกัสไปที่โลกภายนอกที่เต็มไปด้วยผู้คน สิ่งต่างๆ และกิจกรรม พวกเขามีความหลงใหลในไอเดียและความเป็นไปได้ใหม่ๆ ดังนั้นจึงมักชอบความเป็นไปได้มากกว่าสิ่งที่มีหรือเป็นอยู่ณตอนนี้ ENTP และ ENFP ปรับตัวเข้าหาโลกภายนอกด้วยการมองโลกในแง่ดี และความเชื่อใจ พวกเขามองหาความท้าทายใหม่ๆ มีสัญชาตญาณที่ลึกลับเกี่ยวกับเทรนด์และอนาคต และกล้าเสี่ยงในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้า ENTP และ ENFP ไม่ใส่ใจในข้อจำกัดของพลังงานและเวลาสำหรับตนและผู้อื่น และรู้สึกว่าข้อเท็จจริง รายละเอียด และกิจกรรมที่ต้องทำซ้ำๆ เป็นเรื่องที่ช่างน่าเบื่อค่ะ โดยปกติแล้วมนุษย์มีความเครียดอยู่ สาม ระดับด้วยกัน คือ หนึ่ง Manageable stress ความเครียดแบบจัดการได้ เป็นความเครียดแบบที่ฟังก์ชันเด่นของเรายังคงรับมือได้ และเรายังสามารถเข้าถึงฟังก์ชันอีก สาม ตัวที่เหลือได้อยู่ค่ะ กล่าวคือฟังก์ชันตัวที่ สอง ถึง สี่ สอง Serious stress หรือเครียดแบบจริงจัง เป็นความเครียดแบบที่เราเริ่มจะจัดการไม่ได้ เราจึงพยายามดึงฟังก์ชันเด่นมาใช้มากเกินไป และเริ่มไม่สามารถใช้ฟังก์ชันอีก สาม ตัวได้ ซึ่งในกรณีของ ENTP และ ENFP พวกเขาจะใช้ฟังก์ชัน Extroverted Intuition ซึ่งเป็นฟังก์ชันเด่นของตนมากกว่าปกติ ทำให้พวกเขาอาจจะโยนไอเดียที่ยังไม่ได้ผ่านการตกตะกอนออกมามากมาย โดยไม่คำนึงถึงความเป็นจริง เมื่อความเครียดก่อตัวมากขึ้น พวกเขาจะกลายเป็นคนที่มีประสิทธิภาพน้อยลง ความมองโลกในแง่ดี ความกระตือรือร้น และพลังงานอันเต็มเปี่ยมของพวกเขาจะหายไปค่ะ สาม Extreme Stress หรือเครียดแบบสุดขั้ว เป็นความเครียดแบบที่เรารับมือไม่ไหวแล้ว ฟังก์ชันที่อยู่ในจิตสำนึกของเราอ่อนแรง ในขณะที่ฟังก์ชันที่อยู่ในจิตไร้สำนึกมีกำลังมากขึ้น ในท้ายที่สุด เมื่อความสามารถในการควบคุมฟังก์ชันเด่นหายไป ฟังก์ชันด้อย Introverted Sensing จะปรากฏขึ้นมาแทนที่ ลักษณะนิสัยที่บ่งบอกว่าพวกเขาตกอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อย หรือ in the grip มีดังนี้ หนึ่ง Withdrawal and Depression การถอนตัวออกมาและมีอาการซึมเศร้า การประมวลข้อมูลภายในหัวของตัวเองไม่ใช่กิจกรรมที่คนประเภท Extroverted Intuition ถนัดนัก ดังนั้นเมื่อพวกเขาตกอยู่ใน in the grip หรือการครอบงำของฟังก์ชันด้อย การโฟกัสพลังงานไปที่โลกภายในเป็นสิ่งที่ไม่คุ้นเคย และก่อกวนความรู้สึกค่ะ จนอาจนำไปสู่ความรู้สึกเศร้าและสิ้นหวังได้ Extroverted Intuition คนหนึ่งเคยพูดเอาไว้ว่าในช่วงเวลาแบบนี้เขารู้สึกโดดเดี่ยว และมีความคิดว่าไม่มีใครรักเขา ไม่มีแม้แต่คนที่เคยรักด้วยซ้ำ บางคนเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่เหมือนติดกับดักอะไรสักอย่างที่ไม่มีทางออก ความกระตือรือร้นที่มีและแรงจูงใจต่างๆหายไป และถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกไม่มีแรง ไม่สบายตัว และไม่สามารถหาความสุขจากกิจกรรมที่ปกติทำแล้วชอบ ทำแล้วรู้สึกดีได้ค่ะ ในท้ายที่สุดความคิดความรู้สึกแบบนี้จะนำไปสู่การละเลยตัวเอง และทำให้ป่วยได้ สอง Obsessiveness ความหมกมุ่น เมื่อตกอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อย Introverted Sensing ENTP และ ENFP จะโฟกัสอย่างหมกมุ่นไปที่รายละเอียด หรือข้อเท็จจริงอะไรบางอย่างที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเสียทีเดียว จากคนที่มีวิสัยทัศน์และมองภาพกว้าง การตกอยู่ในการครอบงำทำให้มองโลกแคบลง ความเป็นไปได้ทั้งหมดจะหายไป ไม่มีมุมมองอื่นนอกจากมองเห็นข้อเท็จจริงอย่างใดอย่างหนึ่ง ENTP และ ENFP กลายเป็นคนเรื่องมาก ช่างเลือก เสียใจกับเรื่องเล็กเรื่องน้อย และรู้สึกหงุดหงิดงุนง่านใจ พวกเขาอาจจะทำให้เรื่องน่ารำคาญที่ช่างเล็กน้อย กลายเป็นปัญหาใหญ่ โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับความสบายตัวของตัวเอง บางคนระเบิดอารมณ์ โมโหกับความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย มีปัญหากับรายละเอียด และไม่อดทนกับคนอื่นๆ และสิ่งที่เห็นว่ารบกวนทุกประเภทค่ะ สาม Focus on the body การให้ความสนใจไปกับร่างกาย คนที่มีฟังก์ชัน introverted sensing เป็นฟังก์ชันเด่น และใช้มันได้ดี สามารถอธิบายประสบการณ์ทางร่างกายของตัวเองได้อย่างละเอียดละออและน่าประทับใจ ในขณะที่คนที่มีฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันด้อย และตกอยู่ในการครอบงำของมัน อย่าง ENTP และ ENFP พวกเขาจะโฟกัสไปที่ประสาทสัมผัสและประสบการณ์ภายใน ที่กลายเป็นความกังวลใจที่ใหญ่เกินจริง เกี่ยวกับอาการทางร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเป็นจินตนาการ คนประเภท extroverted intuition มักจะตีความสิ่งที่ร่างกายสัมผัสได้แบบเกินจริง เช่น คิดว่าเป็นโรคนู่นโรคนี่ ในช่วงเวลาที่เครียดมากๆแบบนี้ค่ะ บางคนไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์ไว้ใกล้ตัว เช่นเอาที่วัดความดันมาคอยเช็คตัวเอง บางคนจินตนาการในแง่ลบ เกี่ยวกับโรคร้ายแรงที่อาจเกิดขึ้นกับตัวเองและคนรอบตัวค่ะ การเรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของตัวเองเมื่อตกอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อย อาจทำให้ใครหลายคนรู้สึกกลัวตัวเอง หรือเริ่มตั้งคำถาม ตั้งข้อสงสัยว่าเราควรทำอย่างไรดี ก่อนอื่นเลย เราต้องทราบก่อนว่าอะไรคือปัจจัยที่ส่งผลให้เราตกไปอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อย ซึ่งสำหรับ ENTP และ ENFP มีอยู่หลักๆ สาม อย่างด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง ความเหน็ดเหนื่อยทางร่างกาย สอง การโฟกัสไปที่ข้อเท็จจริง และ สาม การละเมิดค่านิยมและหลักการ สำหรับข้อแรกนะคะ ความเหน็ดเหนื่อยทางร่างกาย คนสอง type นี้ถูกกระตุ้นด้วยความเหน็ดเหนื่อยทางร่างกายได้ง่ายกว่า type อื่นๆ ความกระตือรือร้นของการเป็น extroverted intuition ทำให้พวกเขาทำสิ่งต่างๆอย่างสุดขั้ว โดยละเลย limit ของตัวเอง โดยเฉพาะความต้องการด้านการพักผ่อนและการมีสุขอนามัยที่ดี เช่น กินข้าวตรงเวลา หลายคนชอบทำหลายๆอย่างพร้อมๆกัน อันนั้นก็น่าตื่นเต้น อันนี้ก็น่าสนใจ จนไม่ได้ดูว่าแต่ละอย่างที่ทำใช้เวลาและร่างกายมากขนาดไหน รู้สึกตัวอีกทีก็เหนื่อยล้าและรู้สึกท่วมท้น ผลที่ตามมาคืออาจทำให้ร่างกายเจ็บป่วย ซึ่งสิ่งนี้บังคับให้พวกเขาไม่สามารถทำสิ่งต่างๆได้เต็มที่เหมือนเดิม จึงเป็นการกระตุ้นการทำงานของฟังก์ชันด้อยมากกว่าเดิมค่ะ สอง การโฟกัสไปที่ข้อเท็จจริง การต้องรับมือกับงานที่เป็นรายละเอียด และต้องลงมือทำเป็นเวลานานๆ เป็นตัวกระตุ้นฟังก์ชันด้อยได้ รวมไปถึงการเรียนรู้เกี่ยวกับข้อเท็จจริงต่างๆ ที่ดูเหมือนจะไม่มีจุดเชื่อมโยงด้วยค่ะ เพราะมันเป็นการผลักให้ ENTP และ ENFP ใช้ฟังก์ชันที่ตัวเองไม่ถนัดอยู่ตลอดเวลา สาม การละเมิดค่านิยมและหลักการ ENTP และ ENFP มีค่านิยมและหลักการที่ตัวเองยึดถืออยู่ ถ้าสัมผัสได้ถึงการที่ค่านิยมหรือหลักการของตัวเองถูกคนอื่นละเมิดหรือทำลาย พวกเขาอาจตกไปอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อยได้ ยกตัวอย่างเช่น ENFP ที่เห็นว่ามีคนเป็นเหยื่อของความรุนแรง หรือการที่ ENTP ต้องทำงานอะไรสักอย่างที่จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นสิ่งที่ส่งผลเลวร้ายต่อคนในสังคม สิ่งเหล่านี้เป็นตัวกระตุ้นฟังก์ชันด้อยของพวกเขาค่ะ การรู้เท่าทันตัวกระตุ้นฟังก์ชันด้อย ช่วยให้เราเข้าใจและรับรู้ความเป็นไปของโลกภายในของตัวเอง ว่าทำไมตัวเองมีพฤติกรรมที่แปลกออกไป อย่างไรก็ตาม ดังที่กล่าวไปข้างต้นใน episode ที่ สิบสอง นะคะ ฟังก์ชันด้อยไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายและต้องป้องกัน เพราะมันเป็นการทำงานของจิตที่ช่วยให้เราเติบโตและมีความสมดุลขึ้น ในกรณีที่ฟังก์ชันด้อยลุกขึ้นมาทำงาน พลอยคิดว่าพวกเราไม่ควรต่อต้าน แต่สิ่งที่เราควรทำคือเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน เท่าทันตัวเองว่ากำลังเกิดสิ่งใดขึ้นกับเรา และคอยดูแลตัวเองมากกว่า วิธีการดูแลตัวเองเมื่อเกิดความเครียดหรือตกอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อยของคนประเภท ENTP และ ENFP คือ พักผ่อน ทำสมาธิ ทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายทางประสาทสัมผัสค่ะ ออกกำลังกาย ตั้ง limit เลือกที่จะปฏิเสธบ้าง ไม่ทำทุกอย่างพร้อมๆกันหรือหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะคะ ให้จัดลำดับความสำคัญของงาน กระจายงานให้คนอื่นช่วยเป็นต้น วางแผน หลีกเลี่ยงความไม่คาดฝันที่ไม่ต้องการ และสุดท้ายอยู่กับคนที่ให้การสนับสนุนไม่ใช่คนที่พูดให้รู้สึกแย่กว่าเดิมค่ะ เมื่อผ่านช่วงที่ตกอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อยไปแล้ว ในแต่ละครั้งเราจะได้การเติบโตบางอย่างกลับมาเสมอ สำหรับ ENTP และ ENFP สิ่งที่จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประสบการณ์ in the grip คือ หนึ่ง จะช่วยให้มีมุมมองที่กว้างขึ้น สอง จะให้ความสำคัญและเห็นคุณค่าของรายละเอียดและข้อเท็จจริงมากขึ้น และสุดท้าย จะช่วยให้รู้จักวางโครงสร้างและวางแผนได้ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาแวะฟัง podcast ของพลอย สำหรับคนที่สนใจ เอ็ม บี ที ไอ และโลกภายในของตัวเอง ติดตามรับชมรับฟังได้ที่ หนึ่ง YouTube Channel ของพลอย ชื่อ Caduceus พิมพ์คำว่าสมุดโน้ตของพลอยก็จะเจอ Channel ค่ะ สอง ติดตามได้จากเพจ Facebook นะคะ ชื่อ Self Journey นักท่องโลกภายในค่ะ ถ้าใครชอบข้อมูลที่พลอยนำมาแชร์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกด Follow ด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ